แต่ว่าเดี๋ยวมื้อไหน เดี๋ยวสิมา เอาน้ำยาเอง
ได้ ครับผม สวัสดีครับวันนี้เซนโตอยู่กับรถ Toyota Revo นะครับผมมาเปลี่ยนกรองแอร์นะครับผม อันนี้เรา ถอด กรองเก่าออกมาแล้วครับผม เทียบกันเลย โอเคเท่ากันนะครับผม เราก็ ใส่ไปเลยมีลูกศรไหมไม่มี แล้วก็แยกเข้าไปนะครับผม
แอร์มันบ่ค่อย กินฉ่ำปานใดวะ
ชึบ
มันเป็นน้ำบ่กรองมันมีจั่งใด
ลอง ก็มีส่วนครับผมดู
เออ
ลอง
บ่กรองอันนี้มัน
โอ้
เนี่ย ตั้งแต่ออกรถมาหาปีนี่รอบที่สองแล้ว
รอบที่สอง
เนี่ยนี่รอบที่สามสิ
อันนี้รอบที่สาม
เออ
โอ้ มาเราใส่
อันนี้จ่ายเงินสดอยู่ดอก แต่ว่าไอ้น้ำมันเนี่ย น่าสิเป็นเงินเดือนออกอีกเด้อ
ได้ครับผม
ประมาณมื้อนี้วันที่เท่าใดวะ
มันนี่หยิบหยังเนาะ โอเคเรียบร้อย
จักสิวันที่เท่าใดเนี่ยบ่รู้
ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดมันเย็นบ่คือดีเดี๋ยวลองมาเช็ค น้ำยาเบิ่งครับผม
อืมย่านน้ำยานั่นน่ะอันนี้คือมัน มองแนวหมู่แล้วว่ามันเบิดสภาพแฮง
โอ้นี่ <laughs> อันนี้เป่าไม่ได้แล้วคุณพี่ <laughs> บ่ไหวแล้ว <laughs> เป่าไม่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะประกอบ
อืม
ตัวนี้นะผม ก็ การเปลี่ยนกรองแอร์ Toyota Revo นะครับผม